สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ วิธีสอนที่ดี คือวิธีที่ครูสอนได้ นะก็นำ บทดอกสร้อยเด็กน้อยนะมาเป็นแนวคิดในการจัดการเรียนการสอนนะจากง่ายไปยากนะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย นะเราจะเอาแนวคิดตัวนี้นะ มาเป็นตัวอย่างในการเรียนการสอนจากง่ายไปยากนะ คำถามที่หนึ่งนะสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะ C เป็นมุมฉากนะความยาวด้านนี้ห้าด้านนี้สิบสอง ด้านนี้มีค่าเท่าไหร่ มันก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง นะ ได้ค่า c เป็นสิบสามนะ เพราะฉะนั้นเด็กบางคนนั้นนะอาจจะจำได้เลยนะสัดส่วน สาม สี่ ห้านะ ห้า สิบสอง สิบสาม อันนั้นก็ ชมได้นะเก่งขึ้นแต่พื้นฐานก็คือทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะ นะสนใจข้อพิสูจน์เพิ่มเติมก็ไปดูคลิปหมายเลข หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะ มีวิธีพิสูจน์กี่แบบอะไรบ้างนะเป็นอย่างน้อยนะจริงๆมีมากกว่าที่บันทึกไว้ในคลิปนี้นะ อันนี้ก็เริ่มต้นจากง่ายไปยากนะเด็กเอ๋ยเด็กน้อยนะควรจะรู้จักทฤษฎีบท พีทาโกรัส ความรู้เจ้ายังด้อยเร่งศึกษานะ ก็ไปเชื่อมโยงนะเพิ่มเติมว่า วงกลมล้อมรอบรูปสามเหลี่ยมนะ พอรู้ความยาวด้านนี้นะ B เป็นสิบ A เป็นยี่สิบสี่ เอ บี เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางมุมนี้ก็ต้องเป็นมุมฉาก ก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสอีกครั้งหนึ่งนะ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองนะได้ C เป็นยี่สิบหก นะ รัศมีก็ครึ่งหนึ่งของความยาวเส้นผ่าศูนย์กลางก็สิบสาม เห็นไหมความรู้เพิ่มระดับขึ้นมาเห็นไหมเส้นผ่านศูนย์กลาง นะ มุมฉากนะ เส้นผ่านศูนย์กลางครึ่งหนึ่งก็รัศมีเนี่ยระดับการเรียนการสอนก็เพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆเมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชานะก็เพิ่มเนื้อหาไปอีกหนึ่งขั้น นะรู้ความยาวด้านสามด้านของรูปสามเหลี่ยม ให้หาพื้นที่นะ แล้วก็ใช้สูตรนะ Heron Formula นะไปดูข้อพิสูจน์ได้ในคลิปหมายเลขสองร้อยเก้าสิบหกนะ S เท่ากับความยาวเส้นรอบรูป หารด้วยสอง S เป็นสี่สิบสองละนะ S คูณ S ลบ A คูณ S ลบ B คูณ S ลบ C นะ A ยี่สิบแปด B สิบห้า C สี่สิบเอ็ด นะ ถอดรูทนะได้พื้นที่สามเหลี่ยมละหนึ่งร้อยยี่สิบหกตารางเซนติเมตร เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตนนะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะรู้ความยาวด้านทั้งสามด้านนะ สามเหลี่ยมทุกรูปจะต้องมีวงกลมล้อมรอบรูปสามเหลี่ยมนะถามว่า รัศมีวงกลมล้อมรอบรูปสามเหลี่ยมมีค่าเท่าไหร่นะ เราก็มาดูกันว่าสามเหลี่ยมรูปนี้นะ อยากรู้มุม A ขนาดมุม A ก็ ใช้กฎของไซน์กฎของโคไซน์นะ อันนี้ก็มาจากกฎของโคไซน์นะ A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสอง ลบ สอง บี ซี cos A นะ จัดรูปแล้วได้ cos A เป็นลบสี่ส่วนห้า นะ sin A ก็เป็นสามส่วนห้านะ square root หนึ่งลบ cos กำลังสอง แต่ว่านะมุม A นั่นนะนะมันไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบ sin A ก็เลยเป็นสามส่วนห้า สองนะคูณรัศมีวงกลมล้อมรอบรูปสามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับ A ส่วน sin A นะอันนี้ก็เป็นกฎของ sin นะอัตราส่วนคงที่เนี่ยมีค่าเท่ากับ สอง อาร์ จัดรูปแล้ว R มีค่าเป็น สองร้อยห้าส่วนหก ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียนนะอันนี้ก็เป็นคำถามอีกระดับหนึ่งนะ สามเหลี่ยมด้านเท่าแนบในวงกลมนะความยาวด้านสิบเซนติเมตร รัศมีวงกลมล้อมรอบรูปสามเหลี่ยมมีค่าเท่าไหร่ สี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านนี้หกเซนติเมตรด้านนี้สิบเซนติเมตร นะ วงกลมล้อมรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีค่าเท่ามีค่ารัศมีเท่ากับเท่าไหร่ นะ เราอาจจะใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะหรือสอนอีกแบบหนึ่งก็ได้ว่านะสามเหลี่ยมมุมฉากถ้าสัดส่วนของมุมเป็นสามสิบ หกสิบ เก้าสิบเนี่ย ด้านตรงข้ามมุมสามสิบองศานะหกสิบองศาเก้าสิบองศาสัดส่วนความยาวด้านก็หนึ่งรูทสาม สอง นะมันจะใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็ได้นะหรือสอนอีกระดับหนึ่งก็คือมองเป็นค่าสัดส่วนนะ ห้าส่วนสองคูณตลอดก็ได้ นะเพราะฉะนั้นนะถ้าเราบอกว่า จาก R นะอยากรู้ว่ารัศมีวงกลมมีค่าเท่าไหร่จากจุด B มาที่นี่ครึ่งหนึ่งก็ห้าเซนติเมตร นะ ตรงนี้ด้านตรงข้ามมุมสามสิบองศาเพราะว่า โอ บี แบ่งครึ่งมุม นะ อันนี้ก็ห้าส่วนสองเพราะฉะนั้น โอ บี ก็คือ ห้าส่วนสองคูณรูทสาม ได้รัศมีวงกลมล้อมรอบรูปสามเหลี่ยม เอ บี ละเนี่ย ส่วนนะรูปนี้นะก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสตรงไปตรงมาได้เลย เอ ซี กำลังสองมีค่าเท่ากับหกกำลังสองบวกสิบกำลังสอง นะคำนวณแล้วหนึ่งร้อยสามสิบหก ถอดรูทนะ แต่ว่าเราอยากรู้ว่ารัศมีวงกลมนะก็หารได้สอง จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผลนะ การเขาจากบทดอกสร้อยนั้นนะการเรียนการสอนก็นะจากง่ายไปยาก เพิ่มระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะ สี่เหลี่ยมแนบในวงกลม A B C D A สามเซนติเมตรสี่เซนติเมตรห้าเซนติเมตรหกเซนติเมตรความยาวด้าน นะ สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะอ้างใช้กฎของโคไซน์นะสนใจข้อพิสูจน์ก็ไปดูคลิปหมายเลขสิบห้านะ เอ ซี กำลังสองเท่ากับ เอ บี กำลังสองบวก บี ซี กำลังสองลบ สอง เอ บี บี ซี cos ของมุมนี้ คำนวณแล้ว cos เอ บี ซี เนี่ย มีค่าเป็น ยี่สิบห้าส่วนสี่ ลบ หนึ่งส่วนยี่สิบสี่ คูณ เอ ซี กำลังสอง ต่อไปดูรูปนี้บ้างนะ เอ ซี ดี นะก็ได้ว่า เอ ซี กำลังสองเท่ากับ เอ ดี กำลังสองบวก ซี ดี กำลังสองลบ สอง เอ ดี ซี ดี cos ของมุมนี้เนี่ยแต่มุมนี้มันคือหนึ่งร้อยแปดสิบลบ เอ บี ซี เพราะว่า สี่เหลี่ยมแนบโดยวงกลมมุมตรงข้ามรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ นะ cos ของหนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตาคือลบ cos เซตาลบตัวนี้ก็กลายเป็นบวก ย้ายค่าและคำนวณได้ว่า cos เอ บี ซี ก็คือหนึ่งส่วนหกสิบ เอ ซี กำลังสองลบหกสิบเอ็ดส่วนหกสิบ สองตัวนี้เท่ากัน แก้สมการหาค่า เอ ซี นะก็ได้ความยาว เอ ซี ละ เห็นไหมระดับการเรียนการสอนนะ ภาพแรกของคลิปนี้นะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสธรรมดา นะตอนนี้ก็มาถึงขั้นวงกลมล้อมรอบรูป สี่เหลี่ยมแล้วล่ะนะ มีการอ้างใช้กฎของโคไซน์ นะระดับเนื้อหาก็สูงขึ้นนะ สนใจข้อพิสูจน์กฎของโคไซน์ก็ไปดูคลิปหมายเลขสิบห้า ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน นะคำถามยากขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม ภาพเดิมเนี่ยแต่มาถามว่า สามเหลี่ยม เอ บี ซี มีพื้นที่เท่าไหร่นะ เราจะย้อนกลับไปใช้สูตร Heron Formula ก็ได้เพราะว่าเรารู้ว่า เอ ซี ยาวเท่านี้แล้วนะ ก็แนะนำเพิ่มเติมอีกหนึ่งสูตรนะเรารู้มุม เอ บี ซี แล้วนะคอสของมุมนี้คือลบสามส่วนเจ็ด เห็นไหมใช้กฎของโคไซน์ ไซน์กำลังสองเท่ากับหนึ่งลบคอสกำลังสองเนี่ยถอดรู้แล้วทำไมเป็นบวกเพราะว่ามุม เอ บี ซี มันไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบ นะสูตรพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะ หนึ่งส่วนสองคูณ เอ บี คูณ บี ซี คูณไซน์ของมุมนี้ นะอันนั้นก็มาจากกฎของไซน์บางทีก็เรียกว่าประยุกต์กฎของไซน์นะไปดูข้อพิสูจน์ได้ในคลิปหมายเลขห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็ได้พื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี แล้ว ทำนองเดียวกันนะ มุมนี้กับมุมนี้นะรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบก็แปลว่าไซน์ของมุมนี้ รู้สี่สิบส่วนเจ็ดไซน์ของมุมนี้ก็รู้สี่สิบส่วนเจ็ดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ ดี ซี ก็หนึ่งส่วนสองคูณห้าคูณหกคูณไซน์ เอ ดี ซี ได้เป็นสิบห้ารู้สี่สิบส่วนเจ็ด คำถามอีกระดับหนึ่งนะอันนี้ก็ประโยคสุดท้ายของบทดอกสร้อยแล้วนะเด็กเอ๋ยเด็กน้อยก็เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ๋ย นะ กำหนดสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมความยาวด้านเป็นสาม สี่ ห้า หกเซนติเมตร จงหาความยาวรัศมีของวงกลมล้อมรอบรูปสี่เหลี่ยมนะ แล้วก็หาทีละขั้นทีละตอนนะ หาความยาว เอ ซี หามุม เอ บี ซี นะไซน์ของมุมนี้นะ รู้สี่สิบส่วนเจ็ด เอ ซี รู้แล้วนะ ก็อ้างใช้กฎของไซน์อีกครั้งหนึ่งแทนค่านะ สอง อาร์ เท่ากับ เอ ซี ส่วนไซน์ เอ บี ซี ขณะนี้เราได้ค่าว่า สอง อาร์ เท่ากับตัวนี้นะย้ายสองมาหารนะ สี่สิบก็ดึง สอง มาข้างนอก งั้นรัศมีของ วงกลมล้อมรอบรูปสี่เหลี่ยมมีค่าเป็น square root หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า หารด้วย นะ สองคูณกับ root สี่สิบก็คือสี่ root สิบ นะเนื้อหาในคลิปนี้นะก็แนะนำการเรียนการสอนเลขาคณิตนะเรียบเรียงคำถามจากง่ายไปยากนะอ้างอิงจากบทดอกสร้อยนะตั้งแต่เด็กเอ๋ยเด็กน้อยจนกระทั่งประโยคสุดท้าย เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ยเนี่ย สนใจสาระน่ารู้ในแนวนี้ก็ติดตามได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ